นะนำโบท็อกซ์ลดกรามหน่อยค่ะโบท็อกซ์กรามนะคะ ถ้าพูดแบบเป็นเพื่อนกันนะอายุ 30 อย่าไปลดเลย หมายความว่าอายุเกิน 30 อะ ไปลดกรามแล้วตรงนี้เราจะห้อยกว่าเดิมนะ แต่ถ้าอายุน้อยอะอยากจะลดกล้ามเนื้อเคี้ยวใหญ่จริงไปลดนะคะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ จุดประสงค์โบท็อกซ์กรามเนี่ยเราไม่ได้ต้องการความสวยงามเป็นธรรมชาติใช่ไหมคะ เราต้องการแค่ไปลดขนาดกล้ามเนื้อ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ที่เป็นของแท้ ถ้าตรวจแล้วมันใหญ่มากก็มีบางคนที่จะแบบฉีดข้างละ 30 40 U ดังนั้นโบท็อกที่ DivaDi ส่วนใหญ่หมอไม่ค่อยจัดบุฟเฟ่หรือแบบ ไม่จำกัด U เพราะว่าหมอคำนึงถึงขนาดกล้ามเนื้อคนไข้เป็นหลัก เราจะมาฉีด โบท็อกซ์กรามให้คนไข้ 50 U ทุกคนมันเป็นไปไม่ได้ บางคนเขาใหญ่จริงเขาก็ต้องฉีดมากกว่านั้น เน้นที่ว่าเป็นโบท็อกซ์จริง โบท็อกซ์ปลอมเนี่ยฉีดไป 2-3 ปีติดเนี่ยฉีดไม่ตึงแล้วไม่ลงแล้ว เจอทุกเดือนเจอทุกปี ปีหนึ่งปีหลายหลายเคสเนี่ยที่ไปฉีดโบท็อกซ์ปลอมกันมา ความเศร้าก็คือ ก็ทำไงอะก็ฉีดโบท็อกซ์ไม่ได้เลยต้องเว้นไปเลยอะ3 ปีไม่แน่ใจจะกลับมาหรือเปล่า